รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
Nation Around the World คัดสรรสินค้าดีมีคุณภาพ มาบริการส่งถึงบ้านท่าน
สวัสดีครับ เที่ยวมีอันดับกับ Nation Around the World นะครับ เราไปพาไปเที่ยวเฉพาะที่ที่มีอันดับ ผมอยู่กับคุณทะเกิงสมทรัพย์ และแขกรับเชิญพิเศษสุดสาวสวยสุดฮอตนะครับ คุณปองอัญชลีไพลีลักษณ์ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ทุกคนครับสวัสดีครับ
มาอีกแล้ว <laughs> มาอีกแล้ว
มามาชวนเที่ยว
มาชวนเที่ยวค่ะ
มารายการนี้ทีไรมีแต่เรื่องชวนเที่ยว
ต้องเที่ยวค่ะ
อ่า
รายการนี้ไม่เครียดนะครับ
คือเราใช้ชีวิต
ถึงแม้ว่าหน้าเราสามคนนี้จะออกจาก
การเมือง
การเมืองแต่รายการนี้พาเที่ยวครับเที่ยวเมืองไทย่
ใช ใช่
นะครับ
วันนี้เราจะไปไหนคะ
เราจะไปหมู่เกาะอ่างทองกัน
ใช่ คือจะเล่าให้ฟังว่าหมู่เกาะอ่างทองเนี่ย คือมีคนเนี่ย เอ่อหลอกว่าจะพาไปหมู่เกาะอ่างทองเนี่ย มาครึ่งชีวิตอะ <laughs> จนจนกระทั่งล่าสุดเนี่ย ถึงได้ไป
ครับ
เป็นครั้งแรกในชีวิตที่ได้ไปหมู่เกาะอ่างทอง
ครับ
คือมาสมุยกี่ทีหรือว่าไป เอ่อจังหวัดใกล้ๆกี่ทีที่เขาจะเข้าหมู่เกาะอ่างทองได้เนี่ยนะคะจะบอกเออเนี่ยเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้านะจะพานั่งเรือหมู่เกาะอ่างทองพอพรุ่งนี้เช้าเขาจะมีเรื่องพาเราไปที่อื่นที
ฮะ
ครับ
เสียอะไรเงี้ย
อ่า
นี่เป็นครั้งแรกนะคะที่ได้มาหมู่เกาะอ่างทอง แล้วแบบโหสวยมาก คือเราไปลงเรือที่ปลายแหลมใช่ไหม
ที่บ้านปลายแหลมอ่า
บ้านปลายแหลมแล้วก็นั่งเรือสปีดโบ๊ทไป
ครับ
เราก็โอ้โหคืบก็ทะเลศอกก็ทะเล แล้วทะเลนี่กว้างใหญ่ไพศาลมาก แล้วฤดูเนี้ยเป็นฤดู peak ของทะเลสมุย
ใช่กรก
ครับ
เพราะทะเล
ฎาสิงหากันยา
ทะเลสมุยนี่สวยมากคือสีเนี่ยไล่เลยนะคะไล่สีไปเลยนะคะไล่แบบฟ้าอ่อนไปถึงฟ้าเข้มแล้วก็แบบคือกลิ่นทะเลมันหอมอ่ะแล้วพอพอเรือมันวิ่งไปเรื่อยๆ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 เนี่ยนะคะพอพุ่งเข้าไปเนี่ยที่จะเรียกว่าหมู่เกาะอ่างทองก็คือว่ามีเกาะต่างๆมากมายอ่างทองของของคนสมุยเนี่ยคือตรงนี้มันคือทรัพย์ในดินสินในน้ำของเขาเขาจะต้องรักษาเก็บเอาไว้ช่วยลูกช่วยหลานนะนะคะเพื่อที่จะแบบจะทำการท่องเที่ยวใดๆเขาจะต้องออกแบบให้ไม่ไปรบกวนหมู่เกาะอ่างทอง
ครับ อ่า อ่า
ซึ่งเป็นทรัพย์ในดินสินในน้ำของของประเทศไทยเนี่ยนะตอนเรือพุ่งเข้าไปอ่ะแล้วผ่านอ่ะคือหมู่เกาะมันเป็นอย่างเงี้ยมันเป็นอ่างอะนะคะเป็นเกาะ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 เยอะแยะมากมายแล้วเขาจะตั้งชื่อเกาะเกาะเกาะแก่งต่างๆของเขาเนี่ยพอเรือพุ่งเข้าไปเนี่ยเห็นเกาะแรกเกาะแรกเกาะแรกแล้วไปถึงเกาะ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 โอ้โหตกใจ
ครับ อ่ามันมีเกาะเยอะแยะมากมาย ครับ อ่า
ถึงได้แบบติดอันดับโลกก็เพราะอย่างเงี้ยคือเกาะสวยมากแล้วเกาะบางเกาะเนี่ยคือเป็นเกาะที่ขึ้นไม่ได้หลายเกาะขึ้นไม่ได้นะ
ฮะ
ครับ
แต่ธรรมชาติมันสร้างอ่ะ มันสร้างรูปทรงออกมาเขาเรียกสิงโตเอ่ยสิงโตเนี่ยเหมือนสฟิงค์เลย
อ่าเหมือนสฟิงซ์หมอบอยู่
มือโอ้โห
มีเกาะ
เหลือเชื่อ
มีลิง
เกาะหนุมานเป็นรูปเหมือนลิงพนมมือ่
อ่ะ ใช ใช่แล้วก็มีอะไรนะเรือใบ
เรือใบ
เรือใบ
เรือใบเรือใบนี่ก็เหมือนเรือเรือใบเลยนะคะ
ครับ
แล้วทีนี้พอเราเข้าไปใกล้ๆเนี่ยหินเนี่ยมันจะเป็นแผ่นแผ่นแบบคือมันซ้อนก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 ันแล้วก็จะมีรอยเลยลอยลอยเหมือนกระดาษเหมือนกระดาษซ้อนกันขึ้นไปเป็นเป็นเถาอ่ะ
อ่า อ่า ใช่คือจริงๆมัน
อ่า
เป็นเถาเออ
เกิดจากการ ถูกลมและน้ำกัดเซาะพอกัดเซาะกันมาเป็นพันๆหมื่นๆปีจนกระทั่งเป็นรูปร่างอย่างนั้น
ค่ะ แล้วแบบบางเกาะเนี่ยนะคะก็จะมีสะพานใช่ไหมคะแบบว่าหินเนี่ยถูกกัดเซาะจนเหมือนเหมือนสะพานยาวลงมาอย่างนี้เลยค่ะแล้วก็มีเป็นโพรงเข้าไปอีกโพรงโพรงเข้าไปอีกเป็นโพรงสวยมากเลยเราเราขออนุญาตเอ่ออุทยาน
ฮะ
ครับ
เข้าไปนะคะอย่างเป็นทางการ
ครับ
เราจึงมาในช่วงที่แบบ คือธรรมชาติเนี่ยมันรักษาตัวเองแล้วก็ฟื้นคืนชีพขึ้นมา
ครับ ครับ
สะอาดทรายนี่สะอาดแล้วคนคนสมุยเนี่ยเขาจะรักหมู่เกาะอ่างทองมาก
ครับ
ซึ่งหลังจากนี้เป็นต้นไป New Normal เนี่ยนะคะเขาก็บอกว่ายิ่งกว่าอย่างดีอีกก็คือ
ครับ
New Normal
ครับ
คือเขาจะจำกัดจำนวนคนเข้าชม
ครับ
อืม
แต่ละเกาะแก่งหาดแต่ละสถานที่ท่องเที่ยวแล้วก็จะคนที่จะเข้าชมได้เนี่ยก็ต่อเมื่อไปลงทะเบียน ที่ในเว็บไซต์เท่านั้น
ในระบบออนไลน์
เท่านั้น
คือเกาะอ่างทองเนี่ยถูกปิดมาตั้งแต่ ยี่สิบห้า มีนาคม
ใช่
นะครับ ก็คือ สาม เดือนกับเศษๆประมาณ สาม เดือนกับอีกหนึ่งสัปดาห์ก็กำลังจะเปิด
ค่ะ ค่ะ
อย่างที่พี่ปองบอกอะพอมันปิดมันได้ฟื้นตัวได้ฟื้นฟูกลับมา
ไม่เคยเห็นรองเท้านารีอ่างทองอ่ะ
ครับ
ได้เห็นเป็นครั้งแรกในชีวิตสวยสวย
เอาข้างสีทอง
ไม่ใช่เขาเรีย
อ่า
ข้างแว่น
กข้างแว่น
เออ
อ่าข้างแว่น
ข้างแว่นเนี่ยเป็นเป็นเป็นเหมือนลิงนะพี่ปอง
ค่ะ
ผมได้วิ่งไปดูเนี่ยมันน่ารักก็มันจะอุ้มลูกมัน ลูกมันเนี่ยจะเป็นตัวขนสีทองหน้าตาเหมือนเฮ่งเจียเลย
ค่ะ ค่ะ
นะครับ
ค่ะ แต่พอโตแล้ว
พอโตแล้วจะเป็นสีดำ
เป็นสีดำ
นะครับซึ่ง
อ่า
อืม
แล้วมีรองเท้านารีช่องอ่างทอง
สวยงามมาก
ใช
ครับ
ใช่ไหมข้างแว่นสีทอง
่
ครับ
นะซึ่งเป็นไฮไลท์ของเขาแล้วก็จะมีนกเงือก
อ่านก
อ่
มีนกเงือก
เงือก
า
บินมาด้วย
ไม่เคยเห็นได้เห็นอ่ะ
โอ้
อ่า
ไม่เคยเห็นได้เห็นเห็นแต่ในรูปนะ <laughs> น้องเงือกเนี่ย
ใช่ นกเงือกมา
เอ๊ะที่เราไปดูอ่างมรกตนั่นอะไรนะทะเลใน
ทะเลใน
ทะเลใน
ทะเลในทะเลในสวยมาก
อืมเดี๋ยวเรามีคลิปที่เราไป เราไปสนทนากันบนทะเลในเนี่ย
อ่าเราขึ้นเราขึ้นไปจุดชมวิว
เดี๋ยวให้คุณผู้ชมได้ชมด้วยจำได้ไหมที่เราไป
นะครับ
สวยมาก
นั่งกันอยู่
คือเขียวเป็นเขียวเลยไม่น่าเชื่อว่าจะเจอแบบและทะเลนอกเนี่ยก็ฟ้า
อ่า
ครับ
คือถ้าถ้าต้องถ่ายแบบพานอนะคะพา
อ่า
อ่า
นอมาฟ้าจืบขึ้นมาเป็นเป็นแอ่งกระทะ
เป็นมรกต
มรกตเลยสีเขียวมากซึ่งเป็นหนังที่อยู่ในหนังโฆษณาในการบินไทยนั่นแหละอ่าอันเนี้ย
ครับ ใช่ ของการท่องเที่ยวก็ใช้บ่อยภาพนี้นะครับ
เอ่อ ตอนปีนขึ้นไปสนุกดีต้องปีนขึ้นไปนะคะสนุกดีแล้วเขาจะมีคือป่าไม้เขาทำที่ราวไว้ยึด
ครับ
บันไดที่ปีนขึ้นไปเนี่ยไม่ไม่ไม่อันตรายเลยแล้วก็ช่วยเราสะดวกสบายเขาเป็นเป็นท่อนท่อนท่อนขึ้นไปเป็นท่อนท่อนทำให้เราแบบไม่เหนื่อยมาก
อ่า คือคนสูงอายุก็เดินขึ้นได้
คือชอบที่สุดตอนไหนหรือว่าตอนที่ที่ไปนั่งในอุทยานอะสำนักอุทยานอะแล้วลมมันโชยนะพี่
ครับ
อืม
คือทะเลช่วงนี้ที่บอกพีคสุดก็คือว่า ไม่ใช่ที่นี่ไม่ใช่ลมทะเลที่แบบกรรโชกอะ คือลมมันโชยลมทะเลมันโชยมานั่งแล้วแบบ ปกติเราเป็นคนแบบไวไง คือแบบนั่งไหนนานไม่ได้
เขาไม่เรียกว่าไวเขาเรียกว่า hyper พี่
แม้เมื่อวานนั่งเฉยเลย
คือปกติเวลาไปเที่ยวธรรมชาติแบบนี้นะ
ครับ
อ่า
ต่อให้ธรรมชาติสวยขนาดไหนก็ตามแต่ว่าถ้ามีคนเยอะๆเนี่ย เราก็จะไม่ enjoy กับมันแต่เมื่อวานเนี่ยที่
เออ
อืม
ไปกันเนี่ยก็คือมันไม่มีผู้คน
ครับ
มันมีแต่ธรรมชาติและคนที่แบบนิ่งๆไง
เออเราก็นิ่ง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 
เออมันก็เลยงาม
เราชอบมากเลยนะคะเราสวยมากแต่ว่าอยากอยากจะขอเล่าเรื่องเกาะพระรวยได้ไหมคะ
อ่า
คือเคยมาเกาะพระรวยอยู่ครั้งหนึ่งเนี่ยนะคะก็ก็รู้สึกว่าชอบแล้วแหละเพราะว่ามันธรรมชาติมากธรรมชาติแบบดิบๆเลยนะคะเป็นเกาะแล้วก็มีชาวเกาะแล้ว
ครับ
อ่า
ก็หยิบของจากเรือประมงขึ้นมาใส่เมืองใส่หม้อประกอบอาหารแค่นึ่งอบเท่านั้นเองคือชาวบ้านชาวบ้าน
ครับ
คือสดอร่อยมาพระรวยเที่ยวนี้ตกใจ ไปร้านอาหารที่เป็นคือเป็นร้านอาหารที่แบบคือเราพอท่าเรือเนี่ยไปเทียบเทียบที่
หน้าร้านอาหาร
ที่ท่าเรือหน้า
หน้าร้าน
เลย
ร้านอาหารเลย
ท่าเรือเล็กๆหน้าร้านอาหารเลยเนี่ยนะคะขึ้นไปเนี่ยเขาจะเป็นเหมือนหมู่บ้านชาวประมงอ่ะเป็นบ้านชาวประมงหนึ่งหลังอ่ะแล้วก็
ครับ
ร้านอาหารเนี่ยก็จะมีหลังเครื่องหลังคามีอะไรคือบ้านชาวประมงนี่แหละโล่งๆนี่แหละแล้วเอาโต๊ะมาตั้งเอาเก้าอี้มาตั้งแล้วก็เอาผ้าคลุม โอ้โห เขาจัดจานจานชามช้อนเนี่ยเหมือนโต๊ะดินเนอร์ฝรั่งเลย คือมีมีดส้อมช้อนแล้วก็มีจานจานเสิร์ฟแล้วก็พับผ้า พับผ้าเช็ดปากนะคะแล้วผ้าเช็ดปากเนี่ยคือพิมพ์เป็นชื่อร้าน
พะรวยซีฟู้ด
ครับ
พระรวยซีฟู้ด
รีสอร์ทอ่า
เออพระรวยซีฟู้ดรีสอร์ทอุ้ยตายเราตกใจเลยนะ
แล้วมีมีดอกไม้ประดับโต๊ะด้วย
แล้วมีใช่มีดอกไม้ประดับโต๊ะแก้วไวน์มีแก้วน้ำมีอะไรมีทุกอย่างมีหมดเลยแต่มันอยู่บนเกาะพระรวย
คือการตกแต่งเขาเนี่ย presentation เนี่ยดูเป็นแบบ
อินเตอร์เลยแหละ
สากลมากอ่ะ
อืม
สุขุมวิทอ่ะ
ใช่เหมือนอยู่ในโรงแรมชั้นหนึ่งในกรุงเทพเพียงแต่บรรยากาศเป็นป่าโกงกาง
เอ้ย โอ้ไม่น่าเชื่อเลย
ครับ
คือตกใจมากแล้วเชฟเนี่ยเป็นผู้หญิง
อ่า
คือแต่งตัวเชฟมาเลย
ใส่หมวกสีขาวพนักงานใส่ชุด
มาเลย ใช่สะอาดสะอ้าน
เป็นชุดสะอาดสะอ้านแล้วก็
ครับ
คาด
ใช่ค่าหน้ากากมา
หน้ากากอ่า
และโต๊ะทั้งหมดเนี่ยตั้งอยู่บนบ้านชาวประมงอ่ะทั้งหมดเนี่ยคืออยู่ในบ้านชาวประมงแล้วเสร็จแล้วก็ห้องนึงห้องน้ำก็สะอาดเอี่ยมดีนะคะ
ครับ
แล้วก็อาหารเขาเสิร์ฟมาแบบฝรั่ง
<laughs> อาหารเป็นไง
อาหารคืออันดับแรกก่อนเลยนะคะปูอันนี้ขอพูดเล่าเรื่องปูคือเขาบอกว่าภายหลังถามเขาว่าเธอแกะปูอย่างนี้ได้อย่างไรเขาบอกว่าคนที่เกาะพระรวยเกิดมาก็แกะปูเป็นแล้ว เขาเนี่ยจะแกะปูเนี่ยด้วยการเอาเอาค้อนไม้เนี่ยตอกก๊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 อกแล้วก็เอาเปลือกปูออกไอ้ไอ้ตรงส่วนที่จะต้องมีที่จับได้ก็คือเอาเปลือกปูออกเสร็จแล้วปุ๊บก็จะเป็นปู แล้วปูทั้งตัวเนี่ยเขาจะแกะเนื้อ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 เสร็จแล้วเขาจะเอามาประกอบใหม่เป็นตัวปูในกระดอง
อืม
คือเอากระดองวางไว้แล้วปูใส่เข้าไปเอาเนื้อปูก้อนๆใส่เข้าไปแล้วก็มีก้ามปูก้ามปูเอามาวางออกมาเป็นปู
คือเรียงเป็นเรียงเป็นรูปร่างปูแต่ว่าเราทานเนื้อแบบ
ใช่
อ่า
พร้อมทานได้เลย
ไม่ต้องแกะเลย
ครับ
คือปูตัวหนึ่งเนี่ยปกติเนื้อก็ไม่มาก
ไม่ต้อง
ครับ
แต่วิธีที่เขาทำเนี่ย เขา
มันรักษาเนื้อเอาไว้ให้เหลือมากที่สุดเท่าที่จะมากได้
เออ และเราก็แค่ว่าจิ้มกิน
ครับ
แล้วสดจีมณีจ๋าเหลือเชื่
อืม ใช่
<laughs> เนื้อแน่น
อ เหลือเชื่อแล้วเนื้อแน่นมากแล้วหวานเจี๊ยบไม่ต้องจิ้มอะไรเลยนะไม่ต้องจิ้มอะไรและเป็นครั้งแรกในชีวิตที่ที่เราได้เจอคนภาคใต้ทำอาหารที่มีพริกและไม่เผ็ด
ใช่ ใช่ใช่ใช่ต้มยำนี่รสแบบ เขาเรียกว่าละมุนมากนะครับคือคือไม่เผ็ดจัดจนเกินไป
โอ้โหต้มยำ
แกงส้มก็ไม่เผ็ดมากเพราะ
ครับ
ฮะ
ปกติแบบโอ้โหพี่น้องชาวใต้นี่เผ็ดอะต้องเผ็ดมาก่อนนะแต่อร่อยอะนะคะ
ครับ ฮะ ครับ
ทีนี้ปูจากปูมาแล้วเนี่ยยังไม่ตกขณะที่เรากำลังตกใจอยู่เนี่ยนะคะเขามา
คือพอเสิร์ฟปุ๊บก็ว้าวกันที
ถ่ายรูปกันระเนระนาดเลยถัดมาปุ๊บเป็นกุ้งกุ้งลายเสือ
ครับ
คือปกติไม่ค่อยไม่ค่อยชอบกินกุ้งเผากุ้งย่างอะไรสักเท่าไหร่อะไรเงี้ยนะ โอ้โหกุ้งนี่ตัวยาวตรงเนื้อแน่นมากแล้วแกะเปลือกนี่ร่อนเลยนะแกะปุ๊บมันร่อนปั๊บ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 
อ่า
โหได้กุ้งแบบกินนี่แบบหวานเจี๊ยบ
เป็นกุ้งทะเลเนื้อแน่น
หวานเจี๊ยบเลยก็ไม่ต้องจิ้ม
นะครับ
ฮะ
แล้วถัดมาคือจะเล่าให้ฟังว่า
ครับ
จานปลา ปลามาทั้งตัวเลยนะเขาเนี่ยจะแล่ปลาเนี่ยหมด แล้วก็เอามาวางข้างบนแล้วไปนึ่ง
อืม
นึ่งกับ คือจะมีคือจะมีเขามีสรรพคุณการนึ่งของเขาวิธีการนึ่งของเขาเสร็จสรรพเรียบร้อยปุ๊บเขาเอาซีอิ๊วเนี่ยวางใส่ถ้วยเล็กๆมา
อืม
ถ้าเราอยากจะราดซีอิ๊วก็ราดซีอิ๊ว
ถ้าเป็นปลานึ่งราดซีอิ๊วแต่ถ้าเกิดอยากทานปลาเพราะเนื้อปลามันหวานโดยตัวมันเอง
อ่า หวานมากแล้วแน่นมาก
ครับ
แล้วไม่ต้องพลิกปลาเพราะเขาแล่หมดแล้วไม่
ครับ
อืม
ต้องพลิกเลยเขาแล่เอาขึ้นมาวางข้างบนคือวิธีการเสิร์ฟวิธีการ
ครับ
presentation เขาเนี่ยคือฝรั่งเลย
ครับ
เออจะเล่าให้ฟังว่าเกาะสมุยทั้งหมดเลยทุกเกาะทุกแก่งอะไรทั้งหมดว่า
ครับ
no covid
อ่าศูนย์
ศูนย์คนครับโควิดที่นี่
ไม่เคยมีเลยเช็คแล้วอสมที่นี่แข็งขันมาก
ครับ
ฝรั่งฝรั่งที่มาพักแล้วมาติดเกาะที่นี่ก็ไม่เคยมีใครติดเชื้อเลยสักคน
และไม่ยอมไปไหนด้วยนะ
และไม่ยอมไปไหน <laughs> เกาะสวรรค์ให้กลับก็ไม่กลับ
เกาะสวรรค์ ไม่กลับซึ่งไปถึงแล้วเนี่ย ไม่มีผิดหวังไม่ผิดหวังเลยอร่อยมากทุกสิ่งอัน
ฮะ เอ๊ะทำไมเขาคุ้นเคยกับคุณอัญชลีมาก
เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งเราพักกันสักครู่ก่อนเดี๋ยวค่อยกลับมาเล่าเรื่องราวความหลัง
ของเชฟ
ว่าความคุ้นเคยเป็นยังไงกันบ้าง
คือสถานที่ดูงานที่หนึ่งเนี่ยจะคุ้นๆมากนะ
ครับ งั้นเดี๋ยวเราพักกันสักครู่ครับ
เออครับผม
Nation Around the World นำเสนอ ชิลผลิตภัณฑ์ใหม่เพื่อวิถีชีวิตใหม่
เรากลับมาคุยกันเรื่องความหลังอันคุ้นเคยครับ
คือตอนที่อยู่ที่พะลวยเนี่ยนะคะพี่เชฟเนี่ยที่เราก็นั่งคุยว่าเอ้ยเธอไปทำอย่างนี้ได้ยังไงทำไมเธอเสิร์ฟแบบฝรั่ง presentation เป็นฝรั่งเลยแล้วโอ้โหอร่อยมากก็มาจากการไปดูงานจังหวัดพาไปดูงานแล้วก็ตัวเองก็ เป็นคนชอบทำอาหารด้วยแล้วก็เป็นอสมด้วย
อ่า
แล้วถามว่าอ้าวเนี่ยโควิดเป็นไงไม่มีคนเลยเออเนี่ย
ปิดมาสี่เดือน
ปิดมาสี่เดือนนะพี่มีพี่เนี่ยมาเจ้าแรกบอกว่าใช่พวกเราพอเขาเปิดให้เที่ยวได้เราก็รีบขาสั่นเลยล่ะ <laughs> เราก็ขาสั่นเราพวกนักเที่ยวเสร็จสับเรียบร้อยปุ๊บก็อ๋อคุยกันแล้วบอกว่าแล้วตอนดีๆเป็นยังไงเขาบอก ทุกวัน วันละสองรอบ อืมคือสายกับบ่าย
ฮะ
ครับ
เขาบอกวันละสองรอบทุกวันแล้วแน่นทุกโต๊ะ ต้องเอาเด็กในเกาะอะทั้งเกาะอะคนไหนล้างชามคนไหนเช็ดจานคนไหนเสิร์ฟ
มีงานทำทั้งเกาะ
ทั้งเกาะมันเป็นอาชีพเนาะ
ครับ
คนอยู่เกาะเป็นคนเกาะเกาะแท้ๆเลยชาวเกาะเลยนะคะ แล้วบอกแล้วเคยคิดอยากจะขึ้นฝั่งไปทำอะไรไหมบอกไม่อะค่ะเช้าตื่นมาก็อยู่เกาะพะลวยเย็นมาก็นอนเกาะพะลวยค่ะ
อืม
ครับ
แต่ว่าเราครั้งหนึ่งเราเคยไปนอนกับพี่นะคะ
<laughs>
คือเขาเล่าถึงตอนนี้เขาบอกเราถามว่าเอ้ยไม่เบื่ออยู่ในเกาะอยากจะขึ้นไปบนบนฝั่งไหมบอกไม่อะค่ะเช้าตื่นมาก็ตื่นที่เกาะพะลวย
คือชีวิตเกาะพระรวยเนี่ยเป็นชีวิตแบบเศรษฐกิจพอเพียงจริงๆ
ใช
คือเขาปิดสี่เดือนไม่มีนักท่องเที่ยวเขาก็พออยู่พอกิน
่ อยู่ได้อยู่ได้พออยู่พอกินได้เขาก็มีของกินอะนะคะ
นะครับ
แล้วก็ใช้ใช้สไตล์ญี่ปุ่น
ว่าคนที่เนี่ย
ครับ
คือขากลับเนี่ยโบกมือจน
ใช
อ๋อคือ
รับอา
่
คือพอเราไปเนี่ยเขาแบบ เขาก็เขายืนโบกจนเรือเรารับเลยนะ
เขายืนโบกจน
เขาวิ่งออกมาทั้งครัวเลยนะเขามาโบกมืออะวิ่งมาใหญ่เลยมาโบกลาพี่อัญชลีแล้วก็บอกว่าขอบคุณมากนะขอบคุณมากแล้วเราจะมาหาใหม่นะอู้ดีใจกันแบบ
ครับ
คือเราเราก็ดีใจเขาก็ดีใจแล้วเออประทับใจมากมาเที่ยวนี้
ครับ อาหารทะเลเนี่ยมีคนบอกว่าช่วงที่ธรรมชาติมันเป็นแบบนี้เนี่ย กุ้งหอยปูปลาเนี่ยเขามีโอกาสเติบโต
อ
แล้วก็
ทำเนื้อให้
ืม
คนจับก็ไม่ค่อยจับเพราะไม่มีคนกิน
แน่น
อืม
นะแต่หลังจากนั้นเนี่ยเมื่อเราถึงเราบอกว่านี่คือการโปรโมชั่นของธรรมชาติครั้งใหญ่
อ
คือคุณเดินืทางทั่วโลกอ่ะ
ม
เครื่องบินร้านอาหารตั๋วมันลดราคาอยู่แล้วแต่ธรรมชาติที่เนี่ยนี่คือการโปรโมชั่นครั้งใหญ่ของโลกนะคุณต้องมา
ค่ะ
ทีนี้มากับทัวร์ Nation Around the World สิ่งที่ได้ทำนะก็คือตอนไปหมู่เกาะอ่างทองจุดแรกที่เราจะไปแวะนี่คือเกาะว่าว
ฮะ เกาะว่าวซึ่งเป็นจุดที่เราดำน้ำ
เกาะว่าวเราได้ snorkel ได้ดำน้ำดู
อ่า
อืม
ปะการังเพราะจุดนั้นเนี่ยเขาบอกว่าน้ำใสนะครับแล้วก็สามารถที่จะดูปะการังได้
ครับ
ทีนี้ก่อนที่จะลงดำน้ำหรือก่อนที่ไปตากแดดเห็นพี่ปองหยิบขวดนี้ขึ้นมาพอดี
เออใช่
หลอดนี้พอดีแน่นอนว่าเราต้อง ปกป้อง ผิวหน้าของเราจากแดดนะครับ ไม่ให้เกิด
กันแดดอันนี้ดีมาก
sunburn นะครับ
แล้วไม่ทำให้หน้าเราวอกขาวแล้วไม่มันเยิ้ม
อ่า ครับ
มันก็เป็นเหมือนครีมอะทาแล้วซึมทาแล้วซึมเข้าไปแล้วมันก็ช่วยปกป้อง
ครับ
อันนี้ได้
S
อันนี้เราก็จะ
ชิล
เอส พี เอฟ ห้าสิบ บวกบวก
อ่า
คือกันได้ทั้งทั้งรังสี ยู วี เอ และ ยู วี บี
ทำไมจะ
คือสองคนนี้เขาไป snorkel กันแต่เราไม่ได้ลงอ่ะเราเรากลัว
ครับ
ว่ายน้ำไม่เป็นพี่
ไม่ไม่เป็นไรฮะเพราะว่ามันมีคนช่วยพยุงมันมีชูชีพ
แล้วก็มี
แล้วก็มันมีไอ้แผ่นยาง
อ่าแผ่นยาง
อ่า
นะฮะแล้วก็ถ้าลงกันจริงก็คือเชือกผูก
อ่า คือถ้าถ้าไปเป็นกรุ๊ปทัวร์เนี่ยเราจะมีเชือกแล้วก็จะ
แล้วก็เป็นสายกันเข้าไป ลูกค้าชอบมากนะฮะเจ็ดสิบแปดสิบก็ลงน้ำกัน
ลูกค้าก็จะจับ นะครับ ครับ
นะสวยงาม
สนุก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 
คือข้างล่างเนี่ยจะเห็นปะการังค่อนข้างสวย
ครับ
เมื่อวานเราถ่ายคลิปกันบนทะเลใน
อ่า
ค่ะ
นะครับ เดี๋ยวเราไปดูคลิปกันก่อนแป๊บหนึ่งไหมพี่ปอง เราไปดูคลิปกันที่เราถ่ายกันที่ทะเลในนะครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีอีกรอบหนึ่งนะคะตอนนี้เราอยู่บนทะเลในค่ะเราปีนบันไดขึ้นภูเขาขึ้นมานะคะ
ครับ ครับ
จากเอ่อ
เราอยู่บนเกาะแม่เกาะ
เกาะ
หา
ฮะ
แม่เกาะของหมู่เกาะอ่างทอง
ไม่ใช่เกาะแม่นะ <laughs> เกาะแม่เกาะครับ
<laughs> ของหมู่เกาะอ่างทองหนึ่งในร้อยเกาะ
ใช่ครับ
หนึ่งในร้อยเกาะซึ่ง
หนึ่งใน
อ่า
สวยงามมาก
โอ้สวยมากจริงๆเขาจะเปิดวันที่หนึ่งกรกฎาคมนะคะแต่ว่าเขาจะมี
ครับ
new normal ค่ะคือจำกัดของ บรรดาผู้ที่จะมาเที่ยวเพราะฉะนั้นต้องไปลงทะเบียนในเว็บไซต์ของกรมป่าไม้ก่อนนะคะเพื่อที่จะจัดเรียงลำดับเขาให้เข้าเข้ามาได้
วันละร้อยสามสิบคน
ร้อยสามสิบคนคือที่เกาะวัวตลับ
ค่ะ
อ่า
แล้วก็จะแบ่งกันทั้งอุทยานเนี่ยได้สี่
ค่ะ
สี่ร้อยคน
ร้อย
วันละสี่ร้อยทั้งหมดเลยแต่ว่าเกาะแต่ละเกาะเขาจะมีจำนวนที่ผ่านมาเมื่อสักครู่เนี่ยร้อยสามสิบ
ครับ
ต่อวันจะมากี่คนเที่ยวแล้วกี่คนไม่รู้แหละให้ร้อยสามสิบต่อวันอืมแล้ว
ครับ ก็ดีนะไม่เบียดเบียนธรรมชาติเพราะถ้าคนมาเยอะไปขยะเยอะธรรมชาติก็ไม่สวยงาม
ใช่ใช่ แต่สวยมาก ที่นี่เฉพาะที่เนี่ยทะเลในเนี่ยให้ขึ้นได้แค่ห้าสิบคนเท่านั้นค่ะ
ที่นี่ห้าสิบคน
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยมาขึ้นตรงที่สำนักงานอุทยานเนี่ยนะคะร้อยสามสิบแต่จะมาที่เนี่ยซึ่งห่างกันมาไม่กี่นาทีเนาะ
ครับ
นั่งเรือแป๊บเดียวได้ห้าสิบคนเท่านั้นเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วเขาจะให้ปีนขึ้นมาค่ะจะมี
ขึ้นบันไดพี่ไม่ถึงกับปีน
ที่ เอ่อ โดยบันไดบันไดเนี่ยนะคะแข็งแรงมากค่ะขึ้นปุ๊บพักแล้วตอนที่พักเนี่ยเขาจะไม่ทำให้เราเสียหน้าเขาจะทำเป็นราวระเบียงเอาไว้เหมือนกับว่าให้เราชมวิว
อ่าเราก็ทำเป็นเหมือนไม่เหนื่อยแต่แต่ยืนชมวิว
<laughs> ถูก จริง
แล้วนี่นะ
ทุกที่พักอ่ะ
กล้องกล้องเข้ามาเลยฮะเข้ามาผ่านหน้าเรามาเนี่ยมาดูเนี่ยฮะนี่คือทะเลใน
แล้วไปดูทะเลในค่ะ
ครับ
นะฮะ
นี่คือทะเลใน
สวยงามมากนะฮะทะเลมรกต
เกิดการยุบตัวของหินกี่พันปีจ๊ะ
โหก็ สมัยชาติที่แล้วที่เราเกิดมาเนี่ยแหละตอนนั้นนะ
ตอนที่เราเป็นนักรบเหรอ
นี่นะแต่ว่าข้างบนนี่ไกลนะถือว่าแบบว่า
อ๋อ
ไกลจากกรุงเทพมาก แต่ผมอยากจะให้ดูตรงนี้ นี่กล้องตามมา เรามาดูนี่นะ
อะไรคะ
นี่ฮะสิ่งมหัศจรรย์นะฮะ
เรานึกนึกว่าคนนี้สิ่งมหัศจรรย์นะ <laughs> นึกว่ามาดูคนนี้
อันนี้ อันนี้เป็นทรัพยากรภูเก็ต
คุณ ไม่น่าเชื่อนะทรัพยากรภูเก็ตไวขนาดนี้แล้วนะปีนขึ้นทะเลในได้
นี่กล้องมาดูนี่อ่า
หกพันล้านปีค่ะตกลงเมื่อกี้
ทรัพยากรภูเก็ตกี่พันฮะ
หกพันล้านปีเลยเหรอครับ
ไม่ no no หมายหมายถึงทะเลในค่ะหกพันล้านปี
หกพันล้านปี
ทะเลใน
แล้วนี่มาดูข้างในนี่ฮะ
แต่ว่าทรัพยากรแข็งแรงมากนะ
ครับ
ดูนะฮะ
เอามาดู
ข้างบนนี่ยังต้องมี social distancing นะครับ
อ่าใช่ตลอดตลอดนะคะวนอุทยานทำแบบนี้ทุกที่
ใช่
ทุกที่เลยนะฮะ
เลยนะคะ นั่งห่างกัน
คือถ้า ถ้าเรานั่งตรงนี้พี่ปองก็ต้องนั่งตรงนี้ห้ามนั่งตรงนี้
นั่งตรงนี้
คุณอ่อนมานั่งนี่ฮะ
นะครับ
เนี่ยค่ะ
เชิญฮะ
ใช่ไหมเพราะฉะนั้น
กรมอุทยาน
นี่ฮะ
แล้วแล้วก็มีเนี่ย
อ่า
social distancing หมดเลย
เราจะ ต้องนั่งแบบ social distancing
แล้ว
เราต้อง
นะฮะ
ทุกที่ที่เรามาเนี่ยนะคะเขาเตรียมการไว้เจ้าหน้าที่บอกว่าใช้เวลาเตรียมการเนี่ยหลายเดือนมากก่อนที่จะมีกำหนดเปิดเกาะทุกเกาะเลยในวันที่หนึ่งกรกฎาคมถามว่าเตรียมอะไรมั่งเขาบอกว่าต้องเตรียมเรื่องระยะห่างเตรียมเรื่องจุดคัดกรองการกรอกประวัติไทยชนะระยะห่าง
ครับ ครับ
ค่ะอันนี้เป็นความเตรียมความพร้อมมากไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆนึกอยากจะเปิดก็เปิดนะคะเขาเตรียมความพร้อมสำหรับนักท่องเที่ยว
ครับ
รู้สึกว่า
มาเพื่อไม่ให้นักท่องเที่ยวเนี่ยกลายเป็นคลัสเตอร์ใหม่
อืม
แล้วเดี๋ยวนี้เรือเนี่ยไม่ให้เทียบท่าแบบโอ้แบบลงจากเรือปุ๊บขาไม่เปียกน้ำเลยไม่ได้จะต้องห่างออกไปแล้วก็เดินบนทุ่นลอยเข้ามาเพื่อที่จะไม่ทำลายปะการังชายฝั่ง
ครับ อืม
ตรงนี้ทุกเกาะเป็นอย่างนี้หมดเลยค่ะแล้วก็มีจุดคัดกรองแล้วก็เข้าไปแล้วสะอาดมากเมื่อกี้ไปที่โต๊ะอาหารมาที่นี่นะคะต้องรับประทานน้ำมะพร้าวนะคะ คือปกติเป็นคนไม่ค่อยชอบทานผลไม้ทุกปวงเมื่อกี้แบบพี่เขามาให้แบบเออ
น้ำมะพร้าวเย็นๆฉ่ำๆนะ
อุ้ยเย็นมากแล้วหวานแบบ
มะพร้าวสมุย
มะพร้าวสมุยค่ะ
เออหวานมากแบบดีใจมากที่สมุยยังมีมะพร้าว <laughs> ดีใจ
แต่บอกว่าคนไทยโชคดีมากเพราะว่าพอโควิดหมดเนี่ยฤดูท่องเที่ยวของที่นี่เนี่ยเขาเริ่มประมาณนี้
ค่ะ
เป็น high season พอดี
ประมาณกรกฎาคมพอดีเป็นเวลาที่ดีที่สุด
พี่ที่สมุยเขาบอกว่าอย่างนี้สิ่งที่เขาอยากได้มากที่สุดก็คืออยากได้สนามบิน charter flight เพิ่มแล้วก็อยากได้ท่าเทียบเรือสำราญ เพราะว่าสมุยเนี่ยสามารถรับได้เลยนะสามหมื่นห้าหมื่นเนี่ยรับได้ก็จะทำให้เงินสะพัดไปทั่วทั้งเกาะเพราะเกาะสมุยตอนนี้ได้ขึ้นอันดับของโลก
อืม ครับ ครับ
เป็นทรัพยากรธรรมชาติสำคัญมากของเรา
อันนั้นก็เป็นไฮไลท์จุดสำคัญเลยนะพี่ปองของมาหมู่เกาะอ่างทองนะครับ
ค่ะ ใช่อยากชวนให้มาเที่ยวสมุยด้วยกันเนี่ยนะคะก็จองกันได้ที่เดี๋ยวเราจะมีหมายเลขโทรศัพท์ขึ้นหน้าจอนะคะ
ครับ ครับ เบอร์เดียวกับจองทุเรียนป่าละอูเลยครับ
มาชมธรรมชาติที่เขาโปรโมชั่นให้เรา
ครับ
ค่ะ
สวยงามนะฮะ มีทั้งค่างแว่นนะฮะ นกเงือก รองเท้านารีช่องอ่างทอง
ครับ
นะฮะ นกขุนทองโอ้
ครับ
มากัน
คือได้ไม่ค่ะพี่ได้เวลาเที่ยวต้องเที่ยวแล้วค่ะ
เออ
ครับ
ไม่ได้เที่ยวค่ะได้เวลาเที่ยวแล้วต้องเที่ยว
มาเลย
เป็นโอกาสทองของคนไทยที่ได้เที่ยวแผ่นดินไทย
ประ ประสบการณ์ชีวิตของเราอ่ะเออได้มาได้ออกมาจากที่จำเจไปดูนู่นเดินเหินออกกำลังคือมันก็เป็นส่วนของการออกกำลังกายทั้งกายและใจ
ครับ
อ่า
ครับ
ได้ทั้งกายและใจนะคะ
ครับหมดเวลาแล้วครับ
หมดเวลาแล้ว
ก็พบกันใหม่สัปดาห์หน้านะครับเรามาเที่ยวด้วยกันครับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดี
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ครับ